เอาดีแล้วเข้าสู่การวอลแคลนว่าไง
พี่ไว้ครับ พี่ไว้อัดวิดีโอไม่คุยก็ได้
ไม่คุยแต่วะ
<laughs> จะถามเรื
กลางสอง
อ่านไง่
องรถ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กลางสองอู้แตกหนึ่ง
อย่าเงียบนะ
จะเข้าแล้วโอ้ยเชี่ยมาไงเนี่ยกลาง
โอ้ยกลางกลางเมื่อกี้มันมาจากกลาง
บีตายตัว
กลางมันพูดแล้ว
โอ้โห เก็บหมดโอ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่กลาง แจมอีก
กลางท้ายกลางตัว
เฟิร์สข้างหน้า
เอ้ย
ท้ายอุ้ย
ตัวอยู่กลาง
กลางตัวท้าย
ดักเราข้างหน้าเลยน่ะ อย่าแป๊บไปแป๊บมาดิ ต้นไม้กระท้อนเนี่ยลมเข้า
ปรับแป๊บหนึ่ง
มันเล่นบนเครื่องบินพี่
ฮะ
เงียบก่อนเงียบก่อนเขาเล่นอยู่เงียบก่อน
มันเล่นบนเครื่องบิน
เอบัว
ไปกองแก๊งไปที่กองแก๊งไปที่กองแก๊ง
วางอยู่วางอยู่
<laughs> ถ่วงเลยพี่ถ่วงให้มันวางให้วางไม่ได้
อ้า
หาไป
วแล้วเร็วทำอะไรรีบทำ นับถอยหลังเหลือเวลา16 วินาทีโดยประมาณ 5 4 3 เออ
โอ้ อืม
ใหม่ ขอเฝ้าตรงห้องวาย
ได้ ไปบนใคร ไป
พิชา ล็อกแอนโล one shot one kill
ไปบนไม่มี
บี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 
โอ้ยเฮีย
ไปบนไม่มีไปบนไม่มี
โดนระเบิดเต็มเลยเต็มเลย
เฝ้าไว้
เข้าบีแล้วครับ
เข้าแล้ว เข้าบีแล้วเข้าบีทุกคน
บีบี บีครับบีบี
ต้นพี่ต้น save ก่อนพี่
บีเลยบีเลยบีเลย
เฮ้ยกลาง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  เป็นไปทางกลางกลางแก๊ส
โดนตัวนึงเจ็บ
โดนจากกลางยิง
ของกูไอสัตว์
เดี๋ยวนะ
ซอยตัวซอยตัวซอยตัว
อยู่ ซอยตัวซอยตัว
ที่วางตัวซอยตัว
ข้างหลังข้างหลังเนียน ป่ามีข้างหลังเนียนด้วย
อย่าเพิ่ง
เออ
ไอ้เฟิร์ส ไอ้สัตว์มีนั่งเปลี่ยนแม็ก
ต้นหลังอีกตัวนึงอีกตัวอีกตัวข้างหน้าพี่
ดูแล้ว
นั่นแหละซ้ายมือพี่ซ้ายมือ เออนั่นแหละนั่นแหละ ต้องเอาพี่ต้องเอาสวย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเลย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 สวยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเนตร
Bomb defused.
โอ้ my god
From the field มิกเชอร์กระแส
Mission success.
สักกระแส
Okay, let's go.
เฮ้ย ยิงเยอะเว้ย
สึกหิว
โอ้เช็ดเช็ดเช็ด
โอ้ยบีเยอะบีเยอะ เตรียมเข้าบีเตรียมเข้าเยอะเลย
อุ้ยเจ็บกลางเจ็บมากกลางมันเจ็บมากกลางมันเจ็บมากทุกคนไอ
กลาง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 
อ้าวสวยดิพี่
กลางตายกลางตายกลางตายตาย
อีกตัวพี่ เก่ง
บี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 
บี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 
บีครับ
บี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 
บีบี บีห้าบีห้าบีห้า
โซนบีเข้าแล้ว
เห็นล่าสุดตัวหนึ่งนะวิ่งเข้าบอมไปแล้ว
เอาสวยดิอย่างงี้
อยู่หน้าบีตัวหน้าบีตัว
เก่งเจ็บเอ้า
อุ้ย
เจ็บแล้วเจ็บ
ตายเฉยเลยเจ็บมากเจ็บมาก
พี่สองตัวเลยพี่เร็ว
ช้าหน่อย
เจ็บไปก่อนสปริง
อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไป
อยู่หน้าบีหน้าบีหน้าบีตัว
หน้าบีอ่ะ
วางตัว
เนียนตัววางตัว
วางตัว
ไม่ทันวะ
บีบเข้ามาได้ป่ะสปริงบีบ
ลอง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 ระวังโดนหลัง
เข้าเลยค่อยๆบีบค่อยๆบีบ สวยพี่
ซอย
ไป
บีบเลย
ซอยซอยซอยเลย
ซอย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 
ซอยบีบเข้ามาเลยเร็ว
ไป
อยู่ไหนพี่
พี่อยู่ตรงซอยว่ะอยู่ตรงซอยอยู่ตรงซอย
วาง น่าอยู่ตรงที่วาง
ซอยบีบบีบบีบสวยพี่บีบเลย
ซอยซอยซอยบวกอยู่ป๋าซอยบวกอยู่
สวย
เห็นไหมเฟิร์สรู้ว่าโดนแล้วปล่อยเลย
เย้8-1ไอ้สัตว์
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
แบกเสือมา7ตัว โอ้กลางดูเอาเรื่องเดี๋ยวนี้โอ้โห
เฮ้ยโดดลงไปข้างล่างโดดลงไปข้างล่างระวัง
โดดเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ย พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เฮ้ยไว้บนไว้บนไว้บน
ไว้บนเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สไว้บน อย่าพลาดอย่าพลาดดีดีเดี๋ยวกูดักดังให้
ตาย หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เสียงบีตัวนะเสียงบีตัวหนึ่งนะ
เสียงเหมือนอยู่กลางตัวหนึ่งอะเสียงเหมือนอยู่กลาง
บนหัวกูเฟิร์สเข้าแล้วไอ้เหี้ยโอ้เฟิร์สเฟิร์ส เอ้า
โอ้ยบีตัวบีตัวบีตัว
หลอน
กลางสองตัวกลางสองตัวอักตัวคิดตัว
Bomb has been planted.
เฟิร์สบีบกลางเลยบีบเข้าซ้ายเลยเข้าซ้ายดิ
โอ้
มันอยู่กลางอ่ะเฟิร์สมึงเดินอย่างนี้ไม่ได้โดนหลังหลอยนะโอ้โหเพียบ
วางไหน
ดี
วางบี
เนี่ยเห็นไหม
ระเบิดกลางลงให้หน่อยดิ
โอ้โดนไปนัดหนึ่ง
เฮ้ยสะพานสะพานสะพาน
สะพานลงสะพาน
ยาวตัวนะยาวตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่ง
สะพานลงสะพานลง
ยาวโดนระเบิด
สะพานลงสะพานลง
โอ้โหยังสูดลงมาตรงนี้ได้อีกเนาะ
เข้าบีมาตัวหนึ่งเข้าบีมาตัวหนึ่งนะ
ไม่ธรรมดาจริงพวกมึงเนี่ย
โอ้ยโทษโทษโทษ
บีสามบีสาม
โอ้
สวยสวย
ย
บีสามบีตัวบีเหลือตัวบีเหลือตัว
เยอะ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 กลางกลางเยอะกลางเยอะ
บีตาย
ไอ้เหี้ยกลาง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 
กลางเข้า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 
เลือดไม่พอนะเหลือ36
เดี๋ยวไปช่วยบีดีกว่ารอบหน้า ช้าเลยสฟิงค์ช้าๆเลยสฟิงค์ค่อยๆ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 เลาะ
มีตัวหนึ่งมือคิดได้เจ็บมาก
ยาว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 ตัวยาวตัวยาวตัว
ค่อยๆเลาะ ขวา เอาหน่อยเถอะพวกมึงอะเอาหน่อยเถอะ
ได้เอาให้ได้เฮ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้สวย
เร็วๆแล้วมึงไม่ reload แม็กเรา
สวย เกือบแล้วมึง
ไอ้เหี้ยไม่ reload แม็กไอ้สัส บ้าเปล่าเนี่ยมึงกินเฉยๆทำไมเนี่ย
กูจะไม่ออกไปห้าวแล้วสัญญา
เล่นกันเหงื่อตกเลยเอ้ยสะพาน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 ตาย
ยาวเงียบยาวเงียบ
สะพานตายสะพานตาย
ยาวเงียบยาวเงียบ
กูระเบิดเยอะมาก
เฮ้ยข้างบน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 
ไปเสริมเลยสเปคไปเสริมเลยสเปคไปเสริมเลยเดี๋ยวคุณบีเองไปเสริม
ไวมาไวบนไวบน
ไป
ไวบนมี
เลยไปเสริมเลย
แล้วไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วพี่
ตัวหนึ่งมือคิด ไอ้มืออัก
กลางตัวกลางตาย
อ๋อ
สวย
มันระเบิดมาว่าบนอ่ะ สวยพี่เจ็บมาก
ตาย
ช้าหน่อยครับช้าหน่อย
เก่ง
เจ็บหลายตัวแล้วพี่เก่ง
เล่นพี่
เงียบหน่อยไม่ใคร โอ๊ยบน ไอสัตว์ข้างหน้าเลยสเปคข้างหน้าเลย
ไม่ซ้ายมือพี่
ซ้ายมือนั่นแหละชั้นบน
นั่นแหละ
มาพี่
ไม่น่าเปิดมุมเลย
หน้าเอ
บีป่ะวะ
วิ่งไปจากหน้าเอเมื่อกี้
อ๋อเสือย่อยหมดแล้วว่ะเฟิร์ส ไปดูจุดว่าง มีเสียงย่องอยู่ทางบีเมื่อกี้เนี่ย น่าจะทางหน้ากองแกงอะทางซอยกองแกงอะมีเสียงย่องอยู่
พี่เช็คข้างบน
โอ้โหโทษที
โอ้เหลือ29เฮียเจ็บมากตัวนี้
น่าออกมาเช็ค
แม่งวิ่งอ้อม
บาลาซ่า
ซะงั้น
บอกกูไปบีแม่งไม่มาบี
อุ๊ย
อุ้ยบีสามบีสามบีสาม
โอ้วายบนวายบนวายบน วายบนตาย
ไปสฟิงค์พี่ปล่อยตำแหน่งมาแล้วนะสฟิงค์
บนตายวายบนตาย
บีตายตัว
ตายหนึ่ง
สวยพี่ สฟิงค์พี่ปล่อยตำแหน่งมา
เฮ้ยกลาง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 มากลางมากลางมา
อย่าให้กลางเข้าเฟิร์สอย่าให้กลางเข้าเฟิร์ส
โอเค
ไอ้บอมบอมบอมสองกลางบอมสองกลางบอมสองกลาง
อยู่ตรงรถตรงรถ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  โอ้ยตีนไป3 เม็ด
สองตัวสองตัว
ไป
รถเยอะมาก
สองตัวสองตัวยาวสองตัวยาวสองยาวสอง
บอมไปช่วยบี
โอ้ยโทษพี่
อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป
สองเลย
วิ่ง
โอ้เย่ เสือยังอยู่เสือยังอยู่
พี่พลาดตรงที่แวบไปปาระเบิดไง
บินสวยๆมา เหมือนกันเมื่อกี้ก็ไปปาระเบิดแม่งยิงจังหวะเฟิร์สพอดี โดดลงกลาง
อย่าเงียบอย่าเงียบ
เฮ้ยโดนระเบิด
โดดลงกลาง
อย่าเงียบอย่าเงียบ
กลางโดนระเบิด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 
โดดลงกลาง โดดลงกลาง
อย่าเงียบอย่าเงียบ
ระเบิดพี่เก่ง
กลางตัวกลางตัว
สวยพี่
กลางกลางเหลืออีกตัว
เฮ้ยเฮ้ยบนมาบนมา
มีเห็นสองเห็นสองเห็นสองกลางเห็นอยู่
กลางอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยวายล่างวายล่างสองวายล่างสองวายล่างสอง
อุ้ยวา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 ยซ้อนอีกตัวหนึ่ง
วายล่างอีกตัวอีกตัวมีอีกตัว
กลางกลางกลางออกกลางออกลองวายบนมานะ อยู่กลางตัวหนึ่ง
ฐานฐานฐาน เจ็บตาย
นี่อยู่ฐานไอ้นี่อยู่กลางอยู่กลาง
สวย
Blue team win.
โอ้ ดักเสือมาเยอะ
เมือกออกรักแร้เลย
เล่นกัน เหนียวเลย
เอาจีจีอ่ะ
จะรีบนอนไปไหนเนี่ย โอเคครับก็ถือว่าเล่นกันมา ได้คุ้มดีครับกับแผนนี้แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ